อีหลาน้อยเป็นอะไร อยากให้พ่อเอก พ่อเอกอะ เอ่อ พักผ่อนเยอะๆ พ่อเอกขับรถอะ อยากให้พ่อเอกขับ เอ่อ พักผ่อนเยอะๆ เว บางทีเราอะ สวัสดีค่ะพี่สนานพี่ราแดง เรา เราระวังเขาไม่ระวัง เอ่อ เหมือน เอ่อ เหมือน เอ่อ เหมือนพ่อแหลมอะ ใช่ไหมล่ะ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดมัน อ่า มันก็เกิดอะ เอ่อ กับพ่อแหลมอะ เห็นไหม วันที่สิบห้า อ่า ใครไปบ้างยกมือขึ้น อ่า วันที่สิบห้า ใครไปบ้างยกมือขึ้นนะ พี่รันมีตัวแทนไปเด้อ อ่า พี่สนั่นสวัสดีครับ พี่ พี่ เอ่อ จิตใจพี่รันเย็นลงแล้ว ฟังพี่รันพูดต่อครับ <laughs> อุ้ยโน อ่ะ ตอนนั้นพี่รันก็จริงๆอ่ะ อ่ะ ผม เอ่อ ผมผอมหมดแล้วฮะ ตอนนี้ลงเจ็ดโล มินิคอนเสิร์ตต้องไปอีก เด็กอายุสิบหกทำงานหนักมาก ผอมหมด เอ่อ ผอมหมดแล้ว ลดไปตั้งเจ็ดโล ผอมจริงๆ อีหลาน้อยผอมจริงๆ หน้าเหลือนิดเดียว นะ พี่เราก็ต้องภาวนาอย่าให้น้องไม่สบายนะ พี่รันว่าภาวนาอย่างเดียว ขออย่าให้น้องไม่สบาย นะ อย่าให้เจ็บ อย่าให้เจ็บ อย่าให้เจ็บให้ไข้ให้พระคุ้มครอง อ่า ทุกวันนี้ก็เนี่ยให้เดินทางปลอดภัย เอาจริงๆ พี่รันนะ ไม่ได้ตอแหลนะ พี่รันจะบอกว่า เออ พี่รันทุกวันนี้ เออ จะบอกว่าให้อุ๋งอิ๋งเดินทางปลอดภัย พี่รันจะเข้าไปในช่องนะ เออ เดินทางทุกวันทุกครั้งทุกพระ พระคุ้มครองเดินทางปลอดภัย เออ เฮ้ย นะคะ สวัสดีค่ะพี่เอส อ่า พี่เจมส์ พี่เจนะคะ ที่แรกว่าจะไม่เข้า แต่ทนไม่ ไม่ได้ ที่เอาเสียงไปเทียบต้นฉบับ อีหลาถือต้นฉบับเป็นครูของอีหลา อ่า ถูกต้องครับพี่เอส อืม ไม่มี อ่า ไม่มีใครเอาเปรียบเทียบ ไม่เอาช่องพี่รันเนี่ยไม่มีใครเอาไปเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบอีหลา ไม่เอาอีหลาไปเปรียบเทียบ อ่า ไปเปรียบเทียบนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ อีหลามีน้อยมีครู มี มีครู อ่า มีครู ศิษย์มีครูนะคะ พี่รันว่า อ่า อีหลาน้อยก็มีครูก็ครู ครูที่ อ่า แล้วก็ เอ่อ แม่ฮันนี่ศรีอีสาน แล้วก็ เอ่อ แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ อ่า เป็นครู เป็นครูต้นฉบับ เอ่อ เป็น เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงเหมือนนะ เป็นครูต้นแบบ อ่า เป็นครูต้นแบบ อืม เป็นต้นแบบ ต้นแบบอะไร ต้นแบบ เอ่อ เสียงดีๆ ต้นแบบ เอ่อ ความดี ต้นแบบทำให้คนรัก ให้คน ให้คนรัก ให้คนชื่นชอบ อ่า เป็นครูต้นแบบ เอ่อ กดไลค์ให้เป็นไลน์ที่สามร้อยนะครับ ขอบคุณมากพี่เอส แม่นบ่ล่ะ อ่า เป็นครูต้นแบบที่ดี และอีหลาน้อยก็ตอนนี้ก็เป็นไอดอลของทุก ของหลายๆคน เด็กทุกคนเข้ามาโลกโซเชียล ก็อีหลาน้อยเป็นไอดอล เป็นไอดอล ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ยอมรับว่าน้องโซเฟียเขาเอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล อ่า แล้วก็ต้องยอมรับว่า คนที่เขาติดตามไปดูรายการซุปเปอร์เทน ก็เพราะมีอุ๋งอิ๋ง เขาถึงไปตาม พี่รันว่าถ้าไม่มี เอ่อ ถ้าไม่มีอีหลาน้อย พี่รันก็ไม่รู้จักน้องโซเฟีย อ้าว ก็บอกตรงๆแบบนี้แหละ บอกซื่อๆแบบนี้แหละ อืม <laughs> สวัสดีครับพี่ทรง สวัสดีครับพี่รัน แอดไฮแอดมินทุกท่าน แม่นบ่ล่ะ เออ พี่รันตามเพราะมีอีหลาน้อย มีอุงอิง พี่รันว่าอุงอิงจะไปออกรายการซูเปอร์เทน เออ พี่รันไม่ได้ไม่รู้จักน้องโซเฟียอ่ะพี่รันก็เปิดเข้าไปตามอีหลาน้อยไปดูซูเปอร์เทนรอ รอดูซูเปอร์เทนออก เราถึงตามเราถึงรู้จักน้องโซเฟีย ก็น้องโซเฟียนั่นแหละ ก็รู้จักน้องโซเฟียในการรายการซูเปอร์เทนนั่นแหละ ก็เพราะอีหลาน้อยนี่แหละ ก็ยอมรับก็พี่รันก็บอกตรงๆก็เพราะอีหลาน้อยนี่แหละ อืมในเพจสาวน้อยเยอะเพียบพวกเปรียบเทียบใช่ นั่นน่ะมันเยอะ เอออันนั้นก็ช่องพี่รันไม่มี อ่า เปรียบเทียบเหนื่อยใจแทนบอสโจ ถ้านักร้องที่รับเชิญมาอ่านเจอ หรือมีคนแคปเข้าไปดูเขาจะรู้สึกอย่างไร ถูกต้องค่ะ อืม เอ่อ ในเพจอะ เออ ในเพจว่าอีหลาน้อยเพจว่าว่าอุงอิงเยอะ ว่าอีหลาน้อยของเราเนี่ย พี่รันถึงไม่เข้าไปดูไง พี่รันถึงไม่ไม่สนใจไง อ่า เพราะฉะนั้นนะมันมันบั่นทอน เดี๋ยวเราก็ไปเอ่อไปสู้รบตบมือแล้วก็ไปนั่นแหละ เพราะช่องเรามันช่องสายทานไม่งั้นอ่ะ บาปไปด้วย อืมด่าคนมันก็บาป บาปเราเนี่ยเขาเรียกว่า บาปติดอะติดปากเราอะ พี่ปุณภา ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ เพราะเสียงเพลงน้อย เออเพราะเสียงเพลงเบ๊น้อยทำให้หลายคนมีความสุข อ่า ใช่ครับ พูดถูก อืม ลูกปั่นเออน้องแพ้อากาศและเป็นหอบด้วย บางครั้งน้องก็เกือบ เออเออหายใจ เออ หายใจไม่ค่อยสะดวก น้องก็เก็บอาการ เออ เสียสุขอืม เสียงเครื่องเครื่องเสียสุขภาพน้องอ่าเสียสุขภาพน้องอ่าแอร์นะ ขอบคุณมากค่ะพี่วดาดวงตาสวัสดีค่ะ ถูกต้องไหมล่ะ เออที่รันพูดถูกไหมล่ะ แม่นบ่ล่ะ อืม นี่แหละ